จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิพามาต้มไก่บ้านเนาะจ้ะเนาะอันนี้ไก่เฮาก็ได้หมูได้สับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะในหม้อก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ ใส่เกลือบ่ให้มันคาวเนาะจ้ะเนาะกับบักขามเปียกสิเอาไก่ลงไปเลยเด้อจ้ะบัดนี้ มื้อนี้ออกนอกสถานที่เด้อจ้ะ ต้มไก่เป็นโตเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้องจ้ะ เอาได้หลายอยู่เด้อนี่ นี่จ้ะ บัดนี้ก็ ท่าเบิ่งบัดมันเดือดเด้อจ้ะพี่น้อง จ้าบัดนี้ไก่เฮาก็เดือดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้าหม้อต้มไก่โอ้ควันฮูๆจ้ะพี่น้องเห็นหุงแหน่บ่เห็นหุงแหน่ก็ขอโทษเด้อจ้ะนี่จ้ะตอนไก่ ไก่เริ่มสิเปื่อยแล้วเฮาก็สิใส่บักเลนลงไปเด้อจ้ะเพื่อเพิ่มความส้มจ้ะพี่น้องเป็นคล้ายๆแบบต้มยำเด้อจ้ะ แต่ว่าให้เป็นไก่บ้านเนาะจ้ะเนาะกับพริกที่หั่นไว้ บ่เฮ็ดเผ็ดคักจ้ะแบบ ให้มันแบบมีรสชาติแหน่จักหน่อยน่ะจ้ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮาสิมาใส่ต้นหอมกันจ้ะบัดนี้พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าบัดนี้เฮาก็สิมาตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องหม้อต้มไก่เฮาก็ บดบบบบอยู่หั่นจ้ะกับหม้อแกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะแล้วไปเป็นอย่างเป็นอย่างจ้ะ ตอนนี้สมหญิงก็กำลังสิตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ
น้ำตาลให้หน่อย
รอเบิ่งเลยเด้อจ้ะ
ลุกมือ
นี่จ้ะตอนนี้ก็
อู้
<laughs> บักเกลือเรียนเฮียจ้ะพี่น้องจ้ะตอนนี้กำลังเอาบักเกลือเรียนลงไปเนาะจ้ะเนาะ
ทำยังไง
แล้วก็บักนาวจ้ะ เพิ่นก็สิปรุงรสเพิ่นเป็นแม่ค้าเก่าเด้อจ้ะในหมู่ของน้องท่าน <laughs> เพิ่นเคยเปิดร้านขายตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เฮ็ดแบบบ้านๆแบบนี้เลยเด้อจ้ะ
ตบ
นี่จ้ะตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วบ่สมหญิง ใส่เครื่องลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะบัดนี้ผงนัวจ้ะอันนี้ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเด้อจ้ะมักน้อยก็ใส่น้อย แม่ค้าเฮามาจากสกลนครเลยเด้อจ้ะนี่
จ้ะ
<laughs> จ้ะพี่น้องจ้ะสิแซ่บบ่แซ่บจั่งท่าเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะบัดนี้
ใส่น้ำตาลจังน้อยเนาะค่ะ
ใส่น้ำตาลจักหน่อยพอตัดรสเด้อจ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนมักคนบ่มักเนาะ บางคนก็บ่มักบางคนก็มักจ้ะนี่
อยู่บ้านมีดีดี
เฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะบัดนี้ เรียบร้อยแล้วก็สิเอาเส้นบักหุ่งลงไปจ้ะตำเบิดเลยบ่
บ่
เออบ่ต้องตำเบิดดอกเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ
พอซ้ำนี่วะ
ใส่อีกเอาอีก
เขากำลังกินอยู่
เออ
พอปะ
แบ่งเธอเลยคนนั้น
เออเอา
อีกปะ เอาไปสิ
<laughs> นี่จ้ะเส้นบักหุ่งใส่เรียบร้อยแล้วก็สิยั่วจ้ะบัดนี้ มันหลายโพด
ตามรอบไหม
ตำหลายมันบ่แซ่บนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าเบิ่งบัดแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ จ้าพี่น้องบัดนี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วจ้าไอ้ไก่ก็เปื่อยดีแล้วจ้าพี่น้องจ้าเฮาก็สิมาใส่ต้นหอมแล้วจ้า นี่จ้า ต้นหอมผักชีที่เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ ใส่ลงไปจ้ะ
สีมันสูดสาดเลยว่ะ
นี่ คนๆจักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องจ้าแล้วแล้วจ้ะ
บ่สอบ
อันนี้มันสีสันหน้าตาของต้มไก่เด้อจ้ะนี่
โอ้ย ชิมมาเลยแซ่บก็แซ่บเลยเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้ย
แซ่บแล้วจ้ะ ถ้าไปเบิ่งตำบักหุ่งจ้ะบัดนี้ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะต้มไก่ ต้มไก่แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ ยายเป็นผ้าเลยเด้อจ้ะมาๆเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะบัดนี้